รถบด รถบดจะลงแล้ว รถเกียร์ดึงขึ้น <laughs> เอวหวานเด้ เอวหวานแล้ว แข็งดีครับ ลูกลังเม็ดเล็ก โอ้หัวหน้าระวังนะครับ หัวหน้าหัวหน้า โอ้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  เออวิทย์แล้วครับไปเลยไปเลยไปเลย โอ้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  โอ้ย เลี้ยวมาพี่ครับ เลี้ยวทางนี้ครับ
กดถอยยังกดถอยยัง
เลี้ยวเลี้ยวมาทางพี่ครับหัวหน้าครับเลี้ยวมาทางพี่เลี้ยวมาทางพี่ เลี้ยวไปเลยเลี้ยวไปเลย เลี้ยวเลี้ยวพี่ไปเลยครับเลี้ยวซ้ายไปเลย <laughs> เลี้ยวซ้ายไปเลย เลี้ยวไปเลยครับเลี้ยวไปเลย โอ้ ไปเลยไปขึ้นบุญเลยครับ ไปทางหน้าเลย โอ้ เหตุระทึกครับ <laughs> มาเราก็ใจแต่ว่า
ยังบอกคล้องได้เนาะ
เราเคยขับอยู่บ่เราคือใจแต่ว่า
ใหญ่
ฮะ
ว่าคันถอยข้างหน้ามันกว้างกันบ่ล่ะมันยังวัดได้เขาว่าให้เดินหน้าเอาไอ้สัส
อืม มันเฮาบ่กล้าขับเด้อ
มันกว้างให้รถกว้างมันนอนบ่กลับคืนบ่ล่ะ
นี่ครับบทเวลาบทไหลนี้ต้อง มันอันตรายครับ บทบทไหลทางนะครับ บทริมริม เพราะว่ารถบดนี้มัน จะเป็นลักษณะมันเลี้ยวเลี้ยวเอวครับ โอ้เป็นไรเซยวะ แรงนั่นแรงอยู่ สาไกล ตรงนี้มันจะเป็นซุปเปอร์ ตรงนี้มันสิเป็นซุปเปอร์น้อยๆบ่ครับ ผ่านมาได้ครับ <coughs> ตรงนี้จะเป็นซุปเปอร์ครับ เป็นโค้งซุปเปอร์ แต่ว่าผมมองดูแล้วทำไมมันไม่โค้งเยอะเนาะ โค้งแค่นิดเดียวเองครับ แล้วเป็นโค้งซุปเปอร์ครับ น่าจะทำไปรับกับซุปเปอร์ตัวโน้นครับ ตัวแอ่งลงไปจะเป็นโค้งครับ ขึ้นอยู่กับ แบบนะครับวิศวกรออกแบบนะครับถนนนะ แต่ละ ช่างนะครับก็จะออกแบบมา ไม่เหมือนกันครับ ช่างที่ออกแบบนะครับก็จะออกแบบตาม พื้นที่ครับ ว่าพื้นที่ตรงไหนควรให้มีซุปเปอร์ครับ ซุปเปอร์คืออะไรบางคนก็ถาม ซุปเปอร์คือความลาดเอียงครับของโค้งนะครับ จุดไหนที่เป็นโค้ง โค้งเขาก็จะทำซุปเปอร์ให้มันเอียงครับเอียงรับรถ ถนนรุ่นใหม่ ถนนสมัยใหม่ทุกวันนี้ก็จะส่วนมากก็จะทำซุปเปอร์นะครับถนน โค้งแบบซุปเปอร์ เวลาเลี้ยวนะครับเวลา รถวิ่งมาด้วยความเร็วครับวิ่งมาด้วยความเร็ว มันจะรับนะครับรับรถพอดี โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องได้หมุนพวงมาลัยเยอะครับ ไม่ต้องเลี้ยวเยอะ เอา รถเกียร์ก็เอียงเทแล้วนะ กำลังบดอัดลูกลังครับ ลูกลังแถวนี้เป็นลูกลังเม็ดเล็กนะ เม็ดเล็ก สีดำครับ แต่ว่าก็สวยนะพี่น้องนี่ ตอนตักขึ้นมาเราไม่สวยเวลาเอามาใส่อย่างนี้สวยครับเนี่ยมันเม็ดเล็ก เม็ดละเอียดครับ เม็ดละเอียด เป็นหลานลังก็แล้วกันไม่ใช่ลูกลังครับหลานลัง หลานลังครับ แม่ลังนี่เป็นก้อนใหญ่ๆ นี่แบบนี้แม่ลัง ลูกลังก็จะเม็ด เท่ากับ นิ้วมือ ส่วนหลานลังนี่ครับหลานลังเป็นเม็ดละเอียดแบบนี้ เม็ดละเอียดแบบนี้ครับเม็ดเล็กครับ ไล่ลงครับตรงนี้ ว่าตรงนี้จะได้ เป็นจุดเชื่อมต่อครับ ตัดขอบครับผมแต่งขอบนะครับ อาจารย์แบงค์ครับอาจารย์แบงค์ รุ่น G ก็ทำได้ครับแบบนี้ เชื่อมกันกับตัวเก่านี่ครับ